บอลอาชีพมัน มีกฎระเบียบครับ ต้องตรงต่อเวลา รู้หน้าที่กินข้าวเช้ากลางวันเย็น ตอนเย็นไปซ้อมบอล สามโมงสี่โมงครับเขานัดซ้อม ก็ต้องไปก่อนสนาม บอลเดินสายมันแข่งสิบโมงเราก็ต้องตื่นสิบโมงกว่าจะออกจากบ้านก็สิบโมงครึ่ง บอลก็มันเลทอยู่แล้วครับบอลเดินสาย แต่บอลอาชีพมัน ต้องตรงเวลา ซ้อมให้ตรงเวลา กินข้าวให้ตรงเวลา ตอนนั้นผมมีเตะทุกวัน แล้ววันละสองแมตช์สามแมตช์อย่างเงี้ยครับ มันร่างกายมันล้ามันเหนื่อย แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยครับ ไม่ค่อยได้พักผ่อน ไปแข่งที่ต่างจังหวัด ก็เตะบอลกันอยู่กำลังจะทุ่มบอล กองเชียร์ฝั่งตรงข้ามเขาก็สาดน้ำแข็งลงมา แล้วพี่ผมก็ หลบ แล้วเขาก็จะวิ่งลงมาในสนาม เอาขวดเบียร์มาตี ผมก็ต้อง ขยันซ้อมสู้ เพื่อให้แม่สบาย เพราะแม่ก็หาเช้ากินค่ำครอบครัวก็ไม่ได้มา มี มารวยก็ อยากจะทำให้แม่สบาย
ครับทำชิงหนึ่งสองมาหน้ากรอบเขตโทษไม่ได้ครับจะสวนกลับเร็วของบิ๊กแจ็คครับอนันต์ยอดสังวานครับขึ้นมาแล้วหลบไปได้หนึ่งแล้วลงจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
ยังได้ครับโฟแบร์ไปแล้วครับวิลเลียมโฟแบร์แล้วให้สมวุฒิย้อนมาวิลเลียมโฟแบร์กับสมวุฒิสองคนชิปมาแล้วในเขตโทษกระดก
เฮ้ย
เข้าเข้า
โอ้ เยี่ย
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมโฟอนันต์ยอดสังวาลย์ครับ เล่นอยู่ลำพูนวอริเออร์ครับ ตอนเด็กๆผมอยากหาตังค์นะครับ ก็ พี่อุ๊ดก็พาไปครับ พี่คนโต ซ้อมบอลอยู่ด้วยครับ แล้วก็เรียนด้วยตอนนั้น จันทร์ถึงศุกร์ซ้อมที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็จะไปเปิดสนามซ้อมให้อีก ที่บางบอนห้า ตอนเด็กๆโค้ชเขาก็สอน เรื่องการครองบอลเอา ความสามารถเฉพาะตัว ตอนเด็กๆผมก็ได้ไม่เยอะครับ ได้ สองร้อยสามร้อยมันก็ดีใจแล้วครับตอนนั้น ไม่ได้คิดเรื่องเงินครับ ก็หารายได้ก็เขาให้เท่าไหร่ผมก็เท่านั้นครับ ผมมาคิดตอนอายุสิบเจ็ดตอนเล่นยูทลีกอยู่ครับ ก็อยากขึ้น ชุดกรุงธนชุดใหญ่ได้ตอนนั้น มันก็เหมือนสร้างความแข็งแกร่งให้เราครับ ได้ เบียดกับ ผู้ใหญ่โดนเตะมั่งโดนอะไรครับ มีโดนเตะ แล้วก็ไปเดินสายที่ต่างจังหวัด ก็ จะโดน ไม่ได้ออกสนาม วันนั้นไปแข่งที่ต่างจังหวัด ก็เตะบอลกันอยู่กำลังจะทุ่มบอล กองเชียร์ฝั่งตรงข้ามเขาก็สาดน้ำแข็งลงมา แล้วพี่ผมก็ หลบ แล้วเขาก็จะวิ่งลงมาในสนาม เอาขวดเบียร์มาตี ได้ บอลเดินสายรายการฟันแม็กไอเนี่ยครับ ก็ได้แชมป์บอลฟันรอบประเทศ แล้ว เหมือนพี่เจมส์ เพื่อนพี่อุ้มครับ เขาก็แนะนำพี่อุ้มไปแล้วพี่อุ้มก็มาดูคลิปครับ ตื่นเต้นดีใจครับก็บอลอาชีพครั้งแรกในชีวิตต้อง ทำผลงานให้ดีแล้วก็ต้อง พาลำพูนขึ้นไทยลีกครับ ภูมิใจครับมีน้องๆมาติดตามมีคนติดตามเยอะ มีเราเป็นไอดอล ผมก็ต้องทำให้ดีครับถ้าไม่ได้เซ็นกับลำพูนผมว่าน่าก็น่าจะเดินสายปกติเหมือนเดิมครับต้อง ขยันซ้อมสู้ เพื่อให้แม่สบายเพราะแม่ก็หาเช้ากินค่ำ ครอบครัวก็ไม่ได้มา มี มารวยก็ อยากจะทำให้แม่สบายอยากขึ้นไปเล่นไทยลีก อยาก ติดทีมชาติ ชุดยูชุดยู ชุดใหญ่ให้ได้ครับ บอลอาชีพมัน มีกฎระเบียบครับ ต้องตรงต่อเวลา รู้หน้าที่กินข้าวเช้ากลางวันเย็น ตอนเย็นไปซ้อมบอล สามโมงสี่โมงครับเขานัดซ้อมก็ต้องไปก่อนสนามบอลเดินสายมันแข่งสิบโมงเราก็ต้องตื่นสิบโมงกว่าจะออกจากบ้านก็สิบโมงครึ่ง บอลก็มันเลทอยู่แล้วครับบอลเดินสายแต่บอลอาชีพมัน ต้องตรงเวลาซ้อมให้ตรงเวลากินข้าวให้ตรงเวลาผมมีเตะทุกวันแล้ววันละสองแมตช์สามแมตช์อย่างเงี้ยครับ มันร่างกายมันล้ามันเหนื่อย แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยครับไม่ค่อยได้พักผ่อนปรับเยอะครับปรับสไตล์การเล่นต้องออกบอลเร็วๆเลี้ยงไปก็ ติดไม่ผ่านเขาก็โดนโต้กลับก็โดนพี่ๆ ในทีมก็คอยเตือน ว่าออกบอลง่ายๆส่งบอลเร็วๆ เคลื่อนที่หาช่องบอลเจ็ดคนมัน เลี้ยงไปแป๊บเดียวถึงหน้าประตูแล้วยิง แต่บอลสิบเอ็ดคนเนี่ยมัน ไกลครับกว่าจะเลี้ยงไปถึงหน้าประตูมัน หมดแรง <laughs> ต้องปรับระบบหายใจด้วยครับบอลสิบเอ็ดคน ตอนนั้นยังไม่เล่นบอลอาชีพ มีเดินสายอยู่ผมก็ ท้อไม่อยากเล่นบอลแล้วตอนนั้นฟอร์มผมตกเล่นไม่ดีแล้วโดนพี่ๆในทีมเขาด่าผมก็ ไม่อยากเล่นแล้วอยากครับผมอีกวันหนึ่งมาผมก็ไปเตะบอล เตะกับเพื่อนๆครับผมแล้วก็มันมีเพื่อนๆพี่ๆผมในทีม เขาบอกว่าเออฟอร์มเองเริ่มกลับมาแล้ว ผมก็อ๋อครับผม ก็อยากบอกกับน้องๆว่า อย่าท้อ เหมือนที่พี่ผมพี่ผมบอกผมว่าอย่าท้อ ให้สู้เวลาว่างๆก็ให้เปิด YouTube ดูนักนักบอลที่เราชอบเป็นไอดอล ให้ดูทุกวันหรือบางวันก็ได้ถ้าว่าง ตอนเด็กๆผมมีคอมเครื่องหนึ่ง ผมนั่งเปิดดูเนย์มาร์เมสซี่ผมก็เปิดดูทุกครั้ง แล้วผมก็ ทำแบบดูเขาว่าเขาทำท่าอะไรผมก็เอาไปทำในสนาม แล้วผมก็ทำตามเขามาเรื่อยๆอยากฝากไว้แค่นี้ครับอยากให้ ทำให้ได้แล้วก็ทำตามฝันให้ได้ครับ